ข่าวทุกคน เกิดอะไรขึ้นครับ พระเอกอ๊อฟสุรพลสาวน้อยเพชรบ้านแพงลั่นนะครับ งดรับงานนอกตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นไปนะครับเรียกได้ว่าสร้างความภูมิใจให้กับ FC แฟนคลับ แล้วก็เจ้าภาพสุดๆครับ หลังพระเอกอ๊อฟสุรพลครับทุกคนออกมาประกาศผ่านแพลตฟอร์มส่วนตัวของตัวเองนะครับ น้องอ๊อฟเนี่ยเขียนข้อความเอาไว้บอกว่า ในฐานะพระเอกหมอลำน้องใหม่ ของวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพื่อให้เกียรติทางวงและเจ้าภาพ ออฟขออนุญาตงดรับงานนอกตั้งแต่ต้นเดือนกันยายนเป็นต้นไป แต่งานไหนที่รับเอาไว้แล้วนะครับ ก็เต็มที่เหมือนเดิม พร้อมลุยนะครับ งานนี้ได้ใจเจ้าภาพที่ว่าจ้างสาวน้อยไปเต็มเต็มครับทุกคน โอ้โห สุดยอดมากๆ หลายคนก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นนะว่าต้องแบบนี้พระเอกสาวน้อยนะครับ นี่แหละพระเอกตัวจริง นี่สุดยอดมากๆครับทุกคนเนาะก็ต้องบอกเลยว่าก่อนสัปดาห์ก่อนเนี่ยทางด้านบอสโจโยมนินทร์ได้ประกาศออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนแล้วก็ยินดีต้อนรับนะครับน้องอ๊อฟสุรพลครับเข้าสู่บ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณเฮียหน่อยที่ให้โอกาสน้องอ๊อฟสุรพลเนี่ยได้มาสร้างสีสัน แล้วก็สืบสานศิลปะวัฒนธรรมนะครับบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับซึ่งท่ามกลาง FC แฟนคลับสาวน้อยแหละครับทุกคนที่ยินดีต้อนรับน้องกันอย่างถล่มทลายเลยต้องบอกว่าสมศักดิ์ศรีหมอลำเบอร์หนึ่งมากๆนะครับทุกคนเนาะก็โอ้โหเหมาะสมมากๆกับน้องอ๊อฟสุรพลนะครับเรื่องของความสามารถนี่คือไม่ต้องพูดถึงเลยครับทุกคนเนาะโอ้โหดีกรีแชมป์หมอลำไอดอลแล้วก็ฝากผลงานเอาไว้เยอะแยะมากมายครับสำหรับน้องอ๊อฟสุรพลนะครับและที่สำคัญเลยคือเป็นแชมป์หมอลำไอดอลทีมสีแดงด้วยพ่อโจอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง FC แฟนคลับเนี่ยก็เลย welcome นะครับยินดีต้อนรับน้องกันอย่างถล่มทลายเลยนะครับและต้องบอกว่าบอสโจยมนินทร์เองครับทุกคนก็สุดภูมิใจในตัวน้องออฟมากๆเพราะว่าก่อนหน้านี้บอสโจเคยได้เหมือนกับทักไปจีบนะครับทุกคนทักไปจีบให้มาเป็นพระเอกของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยนานแล้วนะหลายปีที่ผ่านมาตั้งแต่สมัยที่น้องออฟสุรพลเนี่ยเรียนอยู่ใช่ไหมครับจากนั้นก็คาดเคลื่อนกันไปนะครับวันนี้แหละวันเวลาจัดสรรแล้วครับทุกคนที่ได้น้องออฟสุรพลเนี่ยเข้ามาร่วมงานในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เป็นอะไรที่น่าภูมิใจมากๆเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ปีนี้อย่างที่บอกว่าเขาลำเรื่องผาแดงนางไอ่นะครับซึ่งแน่นอนว่านางเอกอ๋อมแอมเพชรบ้านแพงของเราเนี่ยก็ได้รับบทเป็นนางไอ่ใช่ไหมครับแล้วก็น้องออฟสุรพลครับทุกคนก็ได้รับบทเป็นผาแดงน่าดูมากๆนะครับแล้วก็ปีนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยน่าติดตามมากๆนะครับมีหลายคนที่เข้ามาเสริมทัพในวงทั้งน้องใหม่โอ้แล้วก็ดาวรุ่งดวงใหม่เนี่ยเข้ามากันอย่างถล่มทลายเลยนะครับทุกคนและแน่นอนว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยมีตัวชูโรงนะครับอย่างน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับทุกคนที่ตอนนี้เนี่ย FC แฟนคลับเนาะก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีในทุกๆปีครับทุกคนก็ถือได้ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้างแล้วคุ้มค่าจ้างอย่างแน่นอนครับทุกคนเนาะมีอะไรให้ดูเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของเมื่อวานนี้ครับทุกคนทางด้านบอสโจโยมานินเนี่ยได้ออกมาโพสต์นะครับเป็นการประชุมเนาะกับคุณครูที่ทำชุดแล้วก็คุณครูที่ทำในเรื่องของแดนเซอร์ให้กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยบอสโจก็คือเข้าประชุมเองเลยนะครับกับซ้อนุชพร้อมเขียนข้อความเอาไว้เนี่ยบอกว่าคิดว่าผมจะปล่อยหรือจ๊ะรูปแบบชุดโชว์ปีนี้สาวน้อยทั้งสองวงเจ้าภาพ FC บ่ผิดหวังจ้านี่นะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นอะไรที่บอสโจต้องลงมาดูเองจริงๆครับทุกคนเนาะต้องบอกว่าเมื่อเขาเรียกว่าอะไรเมื่อไม่กี่ เดือนที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนต้องบอกว่าบอสโจเนี่ยจะไปโฟกัสในเรื่องของหนังคายอ้อใช่ไหมครับทุกคนแต่ทีเนี้ยบอสโจก็คือลั่นเลยก็คือลงมาดูด้วยตัวเองก็เป็นข่าวเป็นคราวกันไปเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังข่าวนี้กันพี่ท็อปสราวุธเนี่ยส่งตรงมาถึงอุ้มอิ่มเลยเปิดให้ทุกคนได้ฟังกันเลยว่าปีนี้ทิศทางจะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับดูเหมือนว่าปีนี้การเริ่มต้นในการเตรียมวงและก็เปิดฤดูกาลนะครับจะเข้มข้นมากขึ้นนะครับเพราะว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยนะครับไปหมกมุ่นกับการไปถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องขายอ้อมนะครับเมื่อปีก่อนที่ผ่านมาพอกลับมาอีกทีหนึ่งมาตรวจงานนะครับเรื่องของชุดโชว์ต่างๆไม่ผ่านนะครับจนเจ้าตัวเนี่ยต้องออกมาเหวี่ยงวีนทีมงานนะครับว่าทำตามที่สั่งไว้ไม่ได้ครบตามที่กำหนดนะครับรวมทั้งชุดอาจจะออกมาไม่ได้ดั่งใจนะครับต้องมีการทิ้งโละรื้อใหม่นะครับในปีนี้เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำซากอีกครั้งหนึ่งงานนี้บอสโจนะครับเรียกว่าประชุมใหญ่ประชุมทีมแล้วก็ดูแลในส่วนของการทำงานนะครับในเรื่องของชุดโชว์และก็เรื่องของอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่ถูกสั่งมาจากต่างประเทศที่จะเอามาประกอบนะครับรับรองเลยว่าไม่ผิดพลาดเหมือนเมื่อปีที่แล้วนะครับที่ต้องทำงานถึง2ครั้งด้วยกัน
หมกมุ่นนะ
สนับสนุนโดย ฟาร์ม
นี่คือข้อความนะครับที่พี่ท็อปได้มีการเล่าข่าวเมื่อเช้านี้เนาะจากคุยข้างสตูพี่ท็อปก็เหมือนกับว่าส่งมาถึงวิ่งของกระแสกันแบบนะเลยนะฮะทุกคนก็นะครับนั่นแหละครับเป็นกำลังใจเนาะให้กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงในปีนี้นะครับอย่างที่บอกว่า เดี๋ยวนี้หลายวงก็คือเริ่มมีการเปิดตัวฉากแสงสีเสียงอะไรมาแล้วครับทุกคนสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นอีกหนึ่งวงที่ถูกจับตามองแล้วก็ถูกจับจ้องเยอะมากๆเพราะว่าเป็นหมอลำที่ FC แฟนคลับเยอะนะครับฐาน FC แบบแน่นมากๆอะไรเงี้ยคนก็เลยรู้สึกคาดหวังไม่ว่าจะเป็นเรื่องโชว์ในเรื่องของฉากแสงสีเสียงต่างๆแต่ในเรื่องระบบเครื่องเสียงไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยมาตรฐานอยู่แล้วนะครับทุกคนและในส่วนต่างๆแหละไม่มองว่าไม่น่าห่วงเพราะว่าบอสโจยูมินเขาก็จัดเต็มในทุกๆปีอยู่แล้วแล้วก็พัฒนาเลเวลเนี่ยขึ้นมาทุกๆปีกันอยู่แล้วนะครับทุกคนอ่ะก็ต้องมา รอติดตามกันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนอ่ะวันนี้ก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับหนุ่มอ๊อฟสุรพลด้วยน่ารักมากๆครับซึ่งได้ใจเจ้าภาพไปเต็มๆเนาะเจ้าภาพคือไม่ต้องห่วงเลยเพราะฉะนั้นงานไหนฤดูกาลหน้านะครับได้หนุ่มอ๊อฟสุรพลแล้วก็น้องออมแอมเนี่ยคู่กันอย่างแน่นอนเพราะว่าเป็นพระเอกตัวหลักของวงเพราะฉะนั้นก็จะแบบว่าต้องเดินทางไปกับวงเนี่ยได้ตลอดนั่นเองครับทุกคนนี่คือจุดประสงค์หลักๆของน้องอ๊อฟสุรพลนะครับแล้วก็เขามีการประกาศนะครับรับสมัครผู้ติดตามนะครับแล้วก็รวมถึงคนขับรถด้วยเนาะใครที่นะครับสนใจเนี่ยก็สามารถทักไปได้เลยที่ Facebook ของน้องอ๊อฟสุรพลนะเขาก็น่าจะเป็นการพิจารณาเองนะครับทุกคนก็สามารถทักไปได้เลยปีนี้ก็คือพร้อมลุยกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงจริงๆเนาะสำหรับน้องอ๊อฟสุรพลสาวน้อยเพชรบ้านแพงผาแดงของเราโอ้โห สมศักดิ์ศรีนะนี่มาว่าสมมากๆเลยสมศักดิ์ศรีมากๆเลยที่ บอสโจเนี่ยได้นะครับได้น้องอ๊อฟสุรพลเนี่ยไปร่วมงานด้วยในฤดูกาลนี้นะครับปังมากๆเนาะน้องออฟก็คือลั่นแล้วนะฮะลั่นแล้วว่า ไม่รับงาน ในเดือนกันยายนนะไม่รับงานนอกนะเพราะว่างานเขาก็มีงานหลักๆอยู่แล้วใช่ไหมครับอ่ะ สำหรับคลิปนี้ครับก็ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิมด้วยเนาะแล้วก็ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่หมอลำยังปิดฤดูกาลอยู่เนาะใครที่คิดถึงหน้าฮ้านหน้าเวทีก็อดใจรอแป๊บหนึ่งในช่วงของเดือนกันยานี่แหละสิงหากันยาเนี่ยเป็นต้นไปก็น่าจะได้เริ่มชมแล้วนะครับสำหรับ เวทีแสงสีเสียงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะว่าจะมีอะไรแบบว่าลุ้นแล้วก็น่าติดตามมากในปีนี้นะครับก็ต้องมารอดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆของอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับ